สวัสดีครับ ผมฟิลนะครับ จากร้านฟิลไบค์เหมือนเช่นเคยนะฮะ วันนี้ผมได้สุดหล่อ 700 กิโลมานำเสนอ 1 คันนะครับ นั่นก็คือเจ้าตัว Royal Enfield นะครับ Shotgun 650 ต้องบอกว่า Shotgun 650 เนี่ย ทาง Royal Enfield เพิ่งเปิดตัวเมื่อปลายปีที่แล้วนี้เองนะครับ ผมมีมือ 2 ขายแล้วนะครับ รถปี 2025 จดทะเบียน 2025 นะครับ รถเพิ่งจดทะเบียนเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองนะครับ อายุรถ 1 เดือนนะครับ สวยใสไร้ตำหนิเลยนะครับ คันนี้ ออกห้างป้ายแดงราคาเงินสดอยู่ 266,000 บาทนะครับ รวมของตกแต่งคันนี้มูลค่าไม่ต่ำกว่า 50,000 บาทนะครับ เบ็ดเสร็จคันนี้ 300,000 กว่าบาทนะฮะ แต่ว่าใครมองหามือหนึ่งที่กำลังจะออกมือหนึ่งนะครับ อยากให้มองคันนี้ก่อนนะครับ ประหยัดไปเป็นแสนนะ คันนี้ตัวรถพร้อมของตกแต่งเต็มคันอย่างนี้ ผมตั้งราคาขายเงินสดเพียง 219,000 บาท ออกรถจบเบ็ดเสร็จอยู่ที่ 49,000 บาท ผ่อนเดือนละ 4,800 นะครับ ต้องบอกว่าใครที่กำลังหารถใหม่ป้ายแดงรุ่นนี้อยู่สีนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ 219,000 บาทได้อะไรไปบ้างนะครับ อย่างแรกเลยได้รถอายุ 1 เดือนครับ แล้วก็เลขไมล์เพียง 700 โลเท่านั้นเองนะครับ คันนี้เจ้าของได้ service 500 โล first service เรียบร้อยแล้วนะครับ ของแต่งมีเยอะครับคันนี้ ของแต่งแท้ทั้งคันด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเลยนะฮะ ล้อหน้าหลังนะครับ ล้อหน้าหลังของแต่งศูนย์แท้ตรงรุ่นนะครับ Shotgun 650 มาพร้อมกับยาง Pirelli นะครับ Scorpion Trail T นะครับ ยางใหม่หน้าหลังเลยนะฮะ crash bar แต่งศูนย์ครับ งานดีมาก crash bar แต่งศูนย์ ไฟสปอตไลท์สีเหลืองของเปียแท้นะครับ1คู่นะครับ ชิวหน้าแต่งแท้ศูนย์นะครับ อกล่างแต่งนะครับ แล้วก็ ตัวสปอตไลท์จะได้เป็นสวิตช์ อยู่ตรงนี้นะครับ สติกเกอร์กันรอยถังมีให้ครับ เบาะคนขี่เบาะคนซ้อนแต่งจากศูนย์มีให้ครับ ไฟเลี้ยวหน้าหลัง LED แต่งจากศูนย์เลยนะครับ รถสวยมากๆคันนี้ เอาว่าสภาพป้ายแดงเลยพร้อมของตกแต่งมูลค่าไม่ต่ำกว่า 50,000 นะ ล้อยางคู่นี้ก็ 20,000 กว่าแล้วนะครับ แล้วก็ พักเท้าผู้ขับขี่แต่งแท้ศูนย์นะครับ อะไหล่แต่งแท้ศูนย์เบิกใหม่ทั้งคันนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันนะครับ767 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับรับประกัน1ไมล์แท้2รถไม่เคยล้มไม่เคยชนไม่เคยล้มแปะนะครับคันนี้นะฮะ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงกัน เดี๋ยวเปิดไฟฉุกเฉินก่อน โอเค ระบบไฟติดครบทุกจุดนะครับสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลย ABS ทุกอย่างทำงานปกติหมดเลยนะครับ ท่อเดิมโรงงานไม่เคยผ่าครับ ตัวรถสวยใสมากนะครับ ไม่เคยล้ม ไม่เคยชน ไม่เคยล้มแปะเลยนะครับ อายุรถ 1 เดือนวิ่ง 700 กิโลเท่านั้นเองนะครับ เจ้าของเก่าได้ทำการ First Service 500 กิโลเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ เบอร์ผม 092-495-9338 ID Line feelbike1992 นะครับ ท่านไหนที่หาอยู่นะครับ ไม่ว่าจะหารถมือหนึ่งหรือมือสองรุ่นนี้ ผมว่าคันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ประหยัดกว่าออกใหม่ป้ายแดงพร้อมของแต่งหลักแสนนะครับ 219,000 บาท ออกรถจบที่ 49,000 บาท ผ่อนเดือนละ 4,800 นะครับ ออกรถได้ทุกอาชีพทั่วประเทศไทยนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่ารถคันนี้นะครับ warranty ศูนย์ Royal Enfield 3 ปี ไม่จำกัดระยะทางยังอยู่นะครับ สามารถ ถ้ารถมีปัญหาสามารถเข้าเคลมที่ศูนย์ Royal Enfield ได้ทั่วประเทศเลยนะครับ แล้วก็สำหรับร้านผมนะครับ ตั้งอยู่ซอยเทพรักษ์ 20 สะพานใหม่สายไหมกรุงเทพมหานครนะครับ ร้านผมจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านทั่วประเทศไทยนะครับ ใครมองหารุ่นนี้อยู่ไม่ควรพลาดเลยนะครับ สวยใสมากๆนะครับคันนี้นะฮะ ใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาตามเบอร์ที่ผมแจ้งเมื่อสักครู่ได้เลยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ